องอ้าว
เดี๋ยวให้ขอเสียงนะ
อ้าวหนึ่งได้
วันนี้วันเดย์
ครับ
แจ้แต่งลูกสะพายนะฮะ
ครับ
แล้วก็ให้หาเสียวหาเสียวนะ แล้วก็ให้ซิมปูอ่ะเกียร์ห้าวหนังจอยจอ
อืม
แล้วก็ลูกชายก็เกียร์ฮาวนะเกียร์ฮาวอาแจ้ แล้วก็ให้แจ้นะ ยินดีวันนี้วันดียินดีหัวเฮถั่วซินปู
อืม อืม
หาเสียวหาเสียว
อืม
ซินปูเกียร์เฮาเกียร์หาไม่กายก็คุยกันนะ
อืม
แล้วก็ให้โชคดี แล้วก็ให้ร่ำรวยให้เฮงนะ
เอา bye bye เนาะ bye bye อ่า
แล้วก็ให้สุขภาพรุ่งเรืองนะ อ๋ออ๋อจ้าจ้า
อ่าอ่ะขอบคุณนะซ้อ
ขอบคุณอาต้อมากๆนะ
พูดอ่ะ
ขอให้อาต้อสุขภาพแข็งแรง
จ้าจ้า
อ่า
อายุยืนยาวเป็นหมื่นหมื่นปี
อ่า จ้าแข่งกันแข่งกันนะ
กินเกียร์กินเกียร์นะ
อ่า นั่งแปดยีแกอยู่นน
แล้วก็ปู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 
อยู่มันมันมันปีด้วยกันนะ
ฮ่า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 
ปูปูปูให้หัวใจปูปูยิ่งยิ่งขึ้นไป
เอาเอาเอาสามพันปีไม่เอาแล้วเอาสามหมื่นปีอะอ๋ออ๋อโชคดีครับโชคดีครับครับ
เออจ้าจ้าจ้า
โอเค นี่หา
ให้น้องสาวมาอยู่ตรงนี้
อ่า
พี่อย่าเล่าต่อที่ว่าว่าลูกชาย
สองสาม
ครับ วันนี้ขอแสดงความยินดีที่ได้รับเกียรติมาร่วมพิธีมั่นของลูกท่านสมเกียรติทรงวัชราภรณ์นะครับ ก็ขออวยพรให้ราทั้งสอง ซึ่งมีความเพียบพร้อมในทุกด้านทั้งด้านศักยภาพความรู้ความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าทั้งคู่จะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตสมรสตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านประธานท่านผู้การครับสาม
ในโอกาสที่เป็นมงคลนี้ ขออวยอำนวยอวยพรให้ท่านผู้บ่าวสาวจงมีความสุขความเจริญก้าวหน้า ในฐานะที่ท่านเป็นหมอทำงานเพื่อสังคมเสียสละเพื่อส่วนรวมขอให้ท่านมีลูกมีหลานที่เป็นมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวยืนยาวตลอดไปขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับ
ของหมดแล้วข้าวเหนียวหมูปิ้งหมดแล้ว